สวัสดีค่ะมาถึงแล้วค่ะบรรยากาศสเตเดียมข้างใน วันนี้คนเยอะมากพี่น้อง <laughs> โอ้โห
เอาไปเอาไป
อ้าวแล้วสวัสดีค่ะเม่นอุดรค่ะ
สวัสดีค่ะพึ่งขอนแก่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
สม
ส้มสารคามค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้เมาพี่น้องมื่อนี้เมา <laughs>
อ่ะ เวียน
เดี๋ยวนางบอกเขาเห็นหนูไม่ได้หนู
โบ
หนูไม่ได้อยู่แล้ว
บุรีรัมย์ค่ะบุรีรัมย์ มาพี่น้องมาคนไทยห่อเต็มอาอาม จะติดแดกกูเด้อจะติดแดกกูเด้อเอไอกูยานอยู่เด้อ มาแล้วพี่น้อง
หนูไปตรงนู้น
มือนี้คนไทยเฮามันเป็นมือสุดท้ายคนไทยเฮามาเต็มเลยนะพี่น้องเด้อ
พี่แบงค์
เพิงไม่เห็นยังเพิง
เป็นไงมาเมื่อกี้ขึ้นเอขึ้น เอ็ม อาร์ ที ลงขึ้นจาก เอ็ม อาร์ ที ปุ๊บเป็นไงขอถ่ายรูปเป็นไงแจ๋วปะแจ๋วปะ
เออ ปิดปิดไว้ปิดไว้มึงอย่าให้ไอ้นี่เดียวแล้วกูสิเสียง อ่าน เอฟ ซี เพิ่นขอนแก่นพี่น้อง ได้บุรีได้พี่ น้องไม่ดูด
อ๋อไอ้นี่นะ
น้องไม่น้องไม่ดูดพี่โดดเลย
มาแต่โอ้กูละมึง
เมื่อนี้มาถึงข้างในแล้ว กับเพิ่งขอนแก่นกับสม สมใส่สารคาม
อุดรสมสารคาม
กับพี่แบงกับนั่งร่องออกกีแล้วพี่น้องโอ้ย ถึงด้วย
เราเข้าไปไม่ได้เหรอ
น้องกีนั่งร่อง
น้องกีนั่งร่องพี่น้อง <laughs>
น้องกีนั่งร่องเลยพี่รถ
น้อง น้องกีนั่งร่องพี่น้องเต็มที่ครับพี่น้องมือนี้มือสุดท้ายไทยขอให้คนไทยเรารักกันนะคะพี่น้องอยู่ต่างประเทศเราก็ต้องรักกันค่ะพี่น้องเสียงดังหน่อยไม่เป็นไรค่ะ
ก็เอาสีสีเทาไง มันดูแบบ
มื้อนี้มาแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะไปทายทั้งผู้ใดเบิ้งพี่น้องพึ่งก็ถึงนะพี่น้องนาอาซิมันไปจักหน่อย เก็บร้านซอยผึ่งขอนแก่น ผึ่งขอนแก่นแล้วเปิดร้านสองร้านติดกันเลยพี่น้องลูกน้องกับแบบว่า
ปิดแมงไม่เชียร์บอลเลย
เออปิดปิดมาเที่ยวบอลปกติคันเมาเราก็ปิดไล่ลูกค้าอยู่แล้วพี่น้องเป็นสันดานของเพิ่นขอนแก่นอยู่แล้วพี่น้องเราไม่ได้อยากได้เงินเราอยากได้เมานะพี่น้อง เดี๋ยวเป็นสิไปท้ายทอดสดอยู่บุญให้เบิ้งนะพี่น้องนะ ท้ายตรงนี้ซะก่อน
ใจ
นะอ้ำ
นู่นเวนผู้ชาย
เอาละเอาละ
เดี๋ยวตีนข้างครัวเสียเขา
<laughs> พี่น้องเดี๋ยวไปไปท้ายตรงผู้ใดเบิ้งได้พี่น้องนะตรงนี้สักแป๊บนึงก็ได้พี่น้องนะ
กูเพียงก็เป็นคนหนามึนก็ดอกกระเดียว
มึงบ่หูจังว่าเป็นด่าด่านมาเพิ่ง
สูหนามึนเมื่อเมื่อพ่อกันเฮ็ดหยังเนี่ย
เออแล้ววันนี้กูก็ยอมรับอยู่ผู้ชายกูแต่แล้วก็คือรับความบ้ากูไงก็แปลว่าสมว่าบ่
อันบ่เป็นบ้าแล้ว
แปลกบ่แปลกแปลกแปลกอีตัวมึงแปลก
มึงเออ เป็นเป็นหยังเขาเขาคือได้คน
เมื่อจังไรเขาบอกกัน
เขาจังไรแต่คือได้ผู้เบา เยี่ยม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 
มึงเบิ่งด้วยคิดฮอดไอ้ยังก็ไอ้เก่งเนาะ
เถียงกูบ่ได้เด้อ
จุด ห่าเนี่ย ผู้ชายซุ่มนี่มันเป็นเวรเป็นกรรมตัว
บอบอบ่ต้องเว้าอีหยังเมื่อวานนี่เป็นจังไดกูเมาแล้ว มึงจะมารับกูไหม
เออ
ตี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 หามึงสิมาหับกูบ่มึงบ่หับกูตีบักภาคนี่มัน
เออ เออ บ่มีหยังดอกพี่น้องว่าพื้นผัวซุ่มนี่นะนิสัยสันดานบ่ดีอย่าไปเว้ากับมันเด้อ
บ่ผู้เบาสักหน่อยผู้เบาสักหน่อย
ผัวจะจีบบ่แม่นก็ ผัวเขาไปบ่ายเส้นฮีบอก
เออ
เขาจะไม่เอาผัวมาเล่นเล่นแบบ
ใครไม่มีผัวค่ะ
ซูมสี่ซูมห้านะอีดอก
โอ้ยปอบยืนอยู่น่ะสองคนไม่ยังสนะดักแด้แต่
อันนั้นกูมัน
กุมารเงินกุมารทองเฝ้าว่าสันแต่ว่าเฝ้ายังก็เราก็เรียกเฝ้าว่าสัน
ฝ่อแม่กระเดียกระดอมีแม่ขี่เมากับฝ่อแม่ขี่เมาอะพี่น้อง
เอาเก็บหากแม่สันตัวสิโลสิท้ายหนังอย่าเก็บหากแม่ผู้เก็บหากแม่
นี่ คุณอ่ะเจอกันนะข้างในนะเจอกันนะ
อ่าคุณพึ่งคะวันนี้คุณมีความรู้สึกว่าไทยจะชนะไหมคะ
ไม่ หมวกสีดำมาเจอกันนะเจอกันนะ
อีปอบเอ้ย
นี่นี่นี่ยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่
อ๋อเหรอปอบ โอ้ยกูไม่เห็นแต่กูหัวกูอะไร เพิ่งพองมาแต่ขอนแก่นเนี่ยเมืองดูใส่เสื้อสีเขียว
เสื้อดำเจอเอ้ยหมวกดำเจอกันนะ
โหดอ่ะ
ข้างใน
ปวดพวกงอกแต่ง
เอา เอามั่ง
บักข้านี่เสียมตาปกูนี่ยืนอยู่นี่
เอา
เอาฝ้าวเถอะแม่เขาอะ
เขาได้ซันโทรหายายแก้วที่ลองถามดู
จะเลี้ยง น้องไฮ
โทรไป
เอาแก๊กออกมาแล้วลูก เอาแก๊กออกมา เอาแก๊กออกมาค่ะ
อ่าคิงของ
สละคนใดคนหนึ่งสละสละนั่งรอแม่อยู่หน้ารถ
เพิ่ง เพิ่งให้กูถามไอ้ขิงมันอยู่จังหวัดไหน
อีคิงบอก
อีหิงคนนคร
มันนอนอยู่ลำปางมันอยู่โคราชมันอยู่เพชรบูรณ์
คนนคร คนนคร
เดี๋ยวกูต้องขอเบอร์ประชาชนมานี่แหละ
อีขิงนี่ร้อยอำเภอร้อยจังหวัด
มัน มันคนนครนครสวรรค์
จังหวัด จังหวัดนครสวรรค์จังหวัดกลับไปอยู่
อ่า
อ่ามันมันก็ว่าลำปางมันก็อยู่ลำจังหวัดใด
จังหวัดขอนแก่น
มือ
ไม่มีโทร
เอ้ยเอ้ยสิเอาอีหยัง เอ้ยเอ้ยสิเอาอีหยัง
ลำปางนครสวรรค์โคราชมันก็ว่ามันอยู่
เล่าลาดเงา
โคราชเล่าลาดเงาพี่ตะกูกับมึงอะเล่าอันสั้นๆนะเพิ่ง
เออ
กูเล่าขอนแก่นที่เดียวกูไม่มีหลายพื้นที่
เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อีหยัง
มึงว่ากูบอก แม่กูเป็นเจ๊กพ่อกูเป็นลาวกูเลยเป็นเจ๊กฝนลาว
โอ้อีปอบนี่
กูไม่มีหลายพื้นที่กูอยู่แค่
นี่เสื้อ
กูไม่มีพื้นที่สำรอง
เออ
อัน
เยอะเยอะเยอะ
อ่ะตามตามสัวสมวนไหลและสัวเด้อ
อย่างนะ เยอะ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 
ขอบคุณมากค่ะพี่ โอ้กูนึกว่าเสื้อกูกินเบียร์เอิ้นพวกขยะกูกินปะนะ
ขยะไปเก็บขยะ เขาเขาใส่เมียหน่อย
โอ้ มาพูดมาพูด ตับ
ไปแม่ ผัวฉันเอาไปผัวกูบอกไปเก็บขวดไปไหม
มึงเบิ่งไอ้เบี้ยมันใส่กับมาเก็บกระป๋องเบียร์
ก็เก็บไปไหมเขาบอกไหม
โอ้ยก็สั่งมาดูถูกกูค่ะแค่เอาไปทิ้งใส่ละพ่อ
โอ้ย เว้าไรเอา
โอ้
เออ
หาต่ำตากมึงเอ้ยเอาโซ่จูมันอยากใส่หูดังกู
เอาปากมาแม่นติ
Happy New Year พี่ขอให้พึ่งมีความสุขมากๆกูกับ
อ่าสวัสดีปีแม่เพิ่ง โอ้ยมาบอกให้กลัวขยะไปทิ้งมาเลียใจเนี่ยเนาะ สู้เป็นยังสู้ว่าเพื่อนผู้ใดสัว ผู้เฒ่านี่ ซุ่มนี่หาว่าพื้นคนอย่าไปเว้ากับมันเด้อพี่น้อง อย่าไปใกล้ๆมันกันว่าพื้นผู้ใด
บินแล้วค่ะ
อีเพิง
ยาว
อีสมสู้ว่าพื้นผู้ใด
ยาว ยาวยาวยาวหรือว่ายาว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 เดิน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 
มึงเบิ่งลูกดู นี่ตัวลูกเด้อลูกอยากอายมีแม่มีพ่อสิ
อยู่ไปให้ถูกที่นะอยู่ไปให้ถูกที่นะ
กูไปหากวนคนเด้อ